เบรนบาลานซิ่งสวัสดีครับ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มที่สามนะครับ หน้าที่สิบ เปิดเลยครับ อ่า ก่อนเริ่มนะครับ ทบทวน การจับคู่ฐานห้าสักเล็กน้อยนะครับ อ่า นะครับ จับคู่ฐานห้า หนึ่ง คู่ สี่ สอง คู่ สาม สาม คู่ สอง สี่ คู่ หนึ่ง สี่ คู่ หนึ่ง สาม คู่ สอง สอง คู่ สาม หนึ่ง คู่ สี่ โอเคนะครับ เริ่มกันเลย จับดินสอ จับลูกคิด นั่งตัวตรง เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ข้อที่หนึ่งนะครับ บวกสี่ บวกสาม บวกสอง บวกสี่ จะบวกอีกสามบวกได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง วิธีการให้บวกห้าลบสอง อ่า บวกห้า ลบสอง แล้วก็บวกอีกสอง เซต เก้านะครับ อีกครั้งครับ บวกสี่ บวกสาม บวกไม่ได้ สามคู่กับสอง ทำไงครับ บวกห้าลบสอง บวกห้าลบสอง บวกอีก สอง เซตเก้า ขั้นที่สาม บวกสี่ บวกสาม สามคู่กับสอง ทำยังไง บวกห้าลบสอง บวกห้าลบสอง บวกอีกสอง เซต เก้า ข้อที่สอง บวกสี่ บวกสาม ลบห้า บวกสี่ บวกสาม สาม สามคู่กับ สอง บวกห้าลบสอง ลบห้า เซต สอง บวกสี่ บวกสามไม่ได้ สามคู่กับ สอง บวกห้าลบสอง ลบห้า เซต สอง รอบที่สาม บวกสี่ บวกอีกสาม บวกได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับสอง บวกห้าลบสอง ลบห้า เซต สอง ข้อที่สาม บวกสี่บวกสามบวกหนึ่งอ่าบวกสี่ บวกสามได้ไหมครับไม่ได้สามคู่กับสอง ทำยังไงบวกห้าลบสองใช่ไหมบวกห้า ลบสอง แล้วก็บวกหนึ่งเซต แปด อีกครั้งนะครับบวกสี่ บวกสาม สามคู่กับสองบวกห้าลบสอง บวกอีกหนึ่งเซตแปด ครั้งที่สามบวกสี่ บวกสาม สามคู่กับสองบวกห้าลบสอง บวกอีกหนึ่งเซตแปด ข้อที่สี่ บวกสามบวกสามบวกสาม อ่านะครับเริ่มเลยบวกสาม จะบวกอีกสามบวกได้ไหมครับไม่ได้สามคู่กับสองทำยังไงบวกห้าลบสองบวกห้า ลบสอง แล้วก็บวกสามเซต เก้า ครั้งที่สองครับบวกสาม จะบวกอีกสาม สามคู่กับสองบวกห้า ลบสอง บวกอีกสามเซต เก้า ครั้งที่สามบวกสาม จะบวกอีกสามบวกได้ไหมครับ ไม่ได้สามคู่กับ สอง ทำยังไงบวกห้า ลบสอง และบวกอีกสามเซตเก้า ข้อที่ห้า บวกสาม บวกสาม บวกสอง บวกสาม บวกอีกสามได้ไหมครับไม่ได้ ทำยังไงครับสามคู่กับสองบวกห้าลบสอง และบวกอีกสองเซตแปด ครั้งที่สองบวกสามบวกอีกสาม บวกได้ไหมครับ ไม่ได้สามคู่กับสองบวกห้าลบสอง บวกอีกสองเซต แปด ครั้งที่สามบวกสาม บวกอีกสามได้ไหมครับไม่ได้สามคู่กับสองบวกห้าลบสอง บวกอีก สองเซตแปด ข้อที่หก บวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกสอง จะบวกอีกสามได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับสอง ทำยังไงครับ บวกห้าลบสอง บวกสี่เซต เก้า อีกครั้งนะครับ บวกสอง จะบวกอีกสามบวกได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง บวกห้า ลบสอง บวกสี่ เซต เก้า รอบที่สาม บวกสอง บวกอีกสามได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง ใช่ไหมครับ ทำยังไงครับ บวกห้า ลบสอง บวกสี่ เซต เก้า ข้อที่เจ็ด บวกสาม บวกสอง บวกสี่ เริ่มเลยครับ บวกสาม บวกสองได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับอะไรครับ สองคู่กับสาม ทำยังไง บวกห้า ลบสาม บวกสี่ เซต เก้า นะครับ ครั้งที่สอง บวกสาม บวกอีกสองได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับสาม ทำ ทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม บวกอีกสี่ เซต เก้า รอบที่สามครับ บวกสาม บวกอีกสอง บวกสี่ บวกสาม บวกอีกสองได้ไหมครับ ไม่ได้ สองคู่กับ สาม ทำยังไงครับ บวกห้า ลบสาม บวก สี่ เซต เก้า ข้อที่แปด บวกเจ็ด ลบห้า บวกสาม บวกเจ็ด ลบห้า บวกสาม บวกได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับสอง บวกห้า ลบ สอง เซต ห้า ข้อที่สองครับ บวกเจ็ด ลบห้า บวกสามได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง ทำยังไงครับ บวกห้าลบสอง เซตห้า ครั้งที่สาม บวกเจ็ด ลบห้า บวกอีกสามได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง ทำยังไงครับ บวกห้าลบสอง เซตห้า ข้อที่เก้า บวกแปด ลบหก บวกสาม บวกแปด ลบหก บวกอีกสามได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง ทำยังไง บวกห้าลบสอง เซตห้า อีกครั้งนะครับ บวกแปด ลบหก บวกสาม ได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง บวกห้าลบสอง เซตห้า ครั้งที่สาม บวกแปด ลบหก บวกอีกสาม ได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง ทำยังไงครับ บวกห้าลบสอง เซตห้า ข้อที่สิบ บวกเก้า ลบเจ็ด บวกสาม บวกเก้า ลบเจ็ด บวกสาม ได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง บวกห้าลบสอง เซต ห้า ครั้งที่สองนะครับ บวกเก้า ลบเจ็ด บวก บวกสาม บวกได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง นะครับ บวกห้าลบสอง เซตห้า บวกเก้า ลบเจ็ด บวกสาม บวกได้ไหมครับ ไม่ได้ สามคู่กับ สอง ทำยังไงครับ บวกห้าลบสอง เซต ห้า สำหรับวันนี้นะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ